สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็นักเรียนผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้โรงเรียนสอนเต้นแล้วก็เทควันโดอาราเบสนะคะ ก็จะมาโชว์การแสดงเล็กๆน้อยๆให้ผู้ปกครองได้ชมนะคะก่อนอื่นผู้ปกครองอาจจะสงสัยว่าการเรียนบัลเล่ต์ได้อะไรบ้างนะคะหนึ่งน้องก็จะได้กล้าแสดงออกนะคะ อย่างที่น้องได้กำลังจะขึ้นมาแสดงตรงนี้นะคะ แล้วก็สองก็จะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มโชว์แรกกันเลย จะเป็นโชว์ของเด็กที่เล็กที่สุดนะคะ แล้วก่อนจะโชว์นะคะ วันนี้จะมีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ จะเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากร้านน้องพรีมนะคะ จะอยู่ด้านหลังของ The Circle นะคะ เราดูการแสดงก่อนแล้วลองดูว่าคุณครูแพรจะมีอะไรถามนะคะ แล้วเราก็จะใครตอบได้เราจะได้ให้ตุ๊กตาหมีไปเลยนะคะ มีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มการแสดงแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นการแสดงของน้องๆ Creative Dance นะคะ ขอเสียงตบมือให้ชุด Snow White หน่อยค่ะ อ่ะเด็กๆขึ้นเวทีเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เริ่มเพลงที่หนึ่งเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นน้องเด็กเล็กที่สุดของโรงเรียนนะคะ จะอายุประมาณสามขวบค่ะ
Someday my prince will come. Someday we'll meet again and away to his castle we'll go. To be happy forever, I know. Someday when spring is here, we'll find a love anew and the birds will sing and wedding bells will ring.
Someday when my dreams come true. Someday my prince will come. Someday we'll meet again, and away to his castle we'll go. To be happy forever, I know. Someday when spring is here, we'll find our love anew, and the birds will sing, and wedding bells will ring. Someday when my dreams come true.
ทุกคนยืนขึ้นเลยค่ะ หนึ่งสองสาม ค่ะโอเคเดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องนิดนึงนะคะ โอเค ชื่ออะไรคะ
น้องมี
มีมีอายุกี่ขวบคะ
สี่
ขวบค่ะชื่ออะไรคะ
น้องเพลงค่ะสามขวบ
สามขวบ
น้องล่าค่ะสี่ขวบ น้องขวัญดีค่ะสี่ขวบ
ขวบเหมือนกัน วันก็จะมีคำถามนะคะ อยากทราบว่าชุดการแสดงเนี้ยค่ะ คือชุดการแสดงอะไร มีใครตอบได้ไหมคะ ใครดีล่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ชื่อชุดว่าอะไรคะ
สโนไวท์ครับ สี่ขวบครับ สัตว์ ครับ
เดี๋ยวเอาตุ๊กตาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ